พออยู่พอกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่ประมาณห้าหกสิบโตเนาะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมิวสาวลาว ชาแนล พี่น้องมื้อนี้หมิวสิพามาหาอยู่หากินเด้อจ้า ซึ่งว่ามาขุดจิหล่อนะตามแคมป์ของเพราะว่าเมื่อวานนี้ ป้าเพิ่นลงมาขุดเพิ่นว่าจิหล่อใหญ่เลยได้เพิ่นว่ามื้อนี้ตอนเช้าๆก็เลยลงมาแต่เช้าเพราะว่าเฮาสิลงมายามแดดบ่ได้มันร้อนแฮงพี่น้อง ก็เลยลงมาเช้าๆแบบซี้แหละ มาลุ้นนำกันเด้อว่าพี่น้อง ว่าหมิวสิได้หลายบ่เนาะแต่ว่าก็ ถือว่า มีหมานแล้วเห็นแล้วไขว่หนึ่งสองไขว่พี่น้อง ซึ่งว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกน้อยหนึ่งใครแต่บ่บ่ท่วมมันไขว่หั้นนะพี่น้อง นี่เด้อจ้า
เนี่ย
เฮ้อ ผู้ทางอ้ายก็เอิ้นมาเอาปลาคือเก่า ปลาตั้งถึกมองอีแม่เพิ่นอันนั้นอยู่
ไหลมันคืน เด็ก
เอาขึ้นไปให้แล้วรถแล้วสิอัน เอาเงินให้เจ้าดอก ค่าน้ำมันค่ะ เจ้าสิขึ้นแล้วละวะ
เออ
เออเราสั่งเฮาอยู่แล้วสิอัน เฮ็ดแหก ป้า
โย
จะอ่อนป่าเนาะ
ขายขายห้าม ขายเพียงโลละสิบห้าพันกูบ่ขาย
ป้าเจ้า
เอาน้ำค่อย
จักล่องอันนี้ไอ้ตูน
สี่ลอง
สี่ล่อง โอ้โห เอาจะเอาขึ้นไปเลยซะ ยังถึกอยู่บ่ยังถึกเต็กอยู่บ่ป่านี่
จักแล้ว อย่าเมื่อย
อืมอืมเอาขึ้นไปเลยเราสิครัวแล้วค่ะ ไปคุดจิลอกก่อนเฮา นี่ ให้เพิ่นเอาขึ้นไปเลยพี่น้อง
ลอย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  โยคือปากเข้มได้ โตสิบห้าพันกีบเลยไหน โอ้เมื่อย โอ้ มันขาดเหล้าบ่เฮ้ย บ่ได้กินแต่คืนนี่
ตัวแรกแหกหมานพี่น้องใหญ่
เก็บกู้ค่าน้ำเก็บกู้น้ำมันก่อนมาแรง
ใหญ่เลย เป็นโจรแล้วจ้า มิวนะขุดใส่คุด้วยจ้าบ่ได้ขุดใส่ของเพราะว่า บ่ได้ไปไกลเนาะเฮาหาอยู่หากินเลาะแคมบ้านเฮานี่ บ่มีคนลงมาตึกสะดุ้งเลยยามมื้อเช้า ซุ่งสิได้ปลาน้ำเป็นฟอดอยู่ แต่ปลามองเขาเจ้ายังถูกเนาะ เออเออเออครบมือ พี่น้องเสียงดังๆอันนี้นะเสียงเฮือดูดหินดูดทรายนะจ้า ตัวใหญ่ใหญ่ จ้า นี่บ่เลิกเด้อพี่น้องเด้อขุดลงไปแป๊บเดียว ขี้แตกจ้าขุดเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ก็เหือเต็มเลยเพราะว่าขุดหม่องเดียวพี่น้องเอ้ยพุ่น ขัวเอาหม่องเดียวเลยมึงไงนี่ ได้หลายแล้วเด้อจ้านี่ พอป่นแล้วดอกแต่ว่าสิเอากว่านี้อีก บ่ไหวพี่น้องนั่งพักผ่อนก่อนจักหน่อยเอาไว้กินน้ำกินน้ำ ปาโต ขนาดบ่มีแดดได้นี่ แบบเฮาใช้อันแรงงานหลายนะพี่น้องเห็นมาซุมื้อนี่ยันจ่อยอยู่ <laughs> ลมก็มีอยู่เดะแต่ว่าแบบ เฮาขุดเนาะออกแรงงานหลายเหงื่อก็เลยสัด แต่ว่าก็มีแรงเหงื่อออกนะ ทางนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยเด้อจ้า นั่งหม้องเดียวแล้วขัวไปเลยหั้นนะ แบบบ่ได้ขุดบ่ได้ย่างขุดตอนคือมาทีแรกพี่น้องหมิวก็ย่างเลาะหาจนเห็นหั้นแหละ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปบัดนี้ลุยกันต่อเลย เหงื่อกระเต็มเลยค่ะ แต่ว่าควายเพิ่นนี่ไปไปกันเลยพี่น้อง หมิวก็สิ ขุด แบบซี้แหละ อุ๊ย ซับซ้ำโตที่สี่นี่เสีย อืม ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่เนอกเขตบ้านเราก็ดิ อยากกินหยังก็ได้กิน ยามแลงมากับพี่น้องคันอยากกุ้งก็ถือแยง แยงเขียวมิวซื้อมาหยิบหั้นนะ ก็ลงมาสอนก็พอได้อยู่ได้กินได้พี่น้องได้คืนละ สองสามถ้วยเมื่อปั่นกัน แต่เก่าก็มากับเขาเอื้อนาง แต่ว่าก็ บ่ได้ลงมื้อหน้าจั่งสิชวนเพิ่นลงมา ยังสะออนจิหล่ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ก็ได้พออยู่พอกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่ประมาณห้าหกสิบโตเนาะเบิด ในโขนี่ โอ้ เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ไปบัดนี้ ขึ้นมาเสียขี้จิหล่อ แล้วก็ขั่วป่นบ่ายข้าวไปบัดนี้ ไป พี่น้องหลังจากที่ขุดมาแล้วก็มาเสียขี้เนาะก่อนอื่นเราก็ต้องแช่น้ำแล้วก็ เอาเอาเกลือลงเพราะว่าตัวจิหล่อนี่สิได้สะอาดแล้วก็ดินร่อนไว แล้วก็ขาวพร้อม เราก็สิมาเสียขี้แล้วเราก็สิคั่วคั่วตำป่นบ่ายข้าวพี่น้อง อืมแบบนึกภาพได้เลยนะ มาไฟเฮากระดังไว้แล้ว ตาสะอ่อนมือใหม่จังสิลงไปคุดอีก ตอนนี้ก็ฟ้าวเร่งมือเพราะว่าหิวข้าวแห้งแล้วมันทันได้กินข้าวเช้าเลย ทางอีแม่กับอันเอื้อยสะใภ้กับเพิ่นคั่วปลามองที่แบบที่ไอ้ตูนเอาขึ้นมาให้เมื่อเช้านี่แหละ ที่มิวถ่ายให้เบิ่งอยู่ในแคมป์ของหั้นนะพี่น้อง ยังคั่วบ่แล้วเด้อค่ะ เพราะว่าปลาหลายเนาะเป็นสิบกว่าโลพู้นพี่น้องจักหน่อยฝนตกอีกเทื่อหนึ่งนี่สิพาลงไปหาเลาะเก็บหอยมาต้มกินเฮ็ดแจ่วส้มแซ่บๆกิน ฝนหากระตกเทื่อเดียวให้มันตกอีกก่อนเพราะว่าหอยยังบ่ทันได้พลิกคิงพี่น้อง หอยบ่ทันได้ออกจากเบ้า ตกอีกบัดนี้ก็หอยพลิกคิงออกจากเบ้าแล้วก็ไปเก็บได้เลยบัดนี้เสียงหม้อฟดออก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 ไปก็ไปแต่เช้าๆมันจังบ่ฮ้อนให้ไปสวยแบบนี้แล้วฮ้อน นี่จ้า พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนคั่วแล้วเพราะว่าเราปิ้งผักบัวผักหอมไว้เรียบร้อยแล้วก็มักเผ็ดคั่วเราก็บ่ได้ใส่หยังหลายใส่แป้งนัวน้อยนึงแล้วก็รสดีเนาะเพิ่มความนัว แล้วก็ให้มันหอมจักหน่อยก็คือใบขี้หูดใส่จ้าคั่วไปจนเพิ่นแห้งพู้นแหละ จนสุกได้ที่พู้นแหละเราจั่งตำพี่น้อง หลายอยู่เด้อจ้าบัดเราเสียขี้เสียหยังแล้วก็ดิ ได้ถ้วยบักใหญ่พู้นแหละนี่ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมโซยมาแล้วใส่กระเทียมหัวใหญ่ๆโลดมันจั่งหอม
เกิดเหือได้นี่ของเขาลูกนี่
เออ
กะ มีใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
งามแท้เนาะ ไปล่างมากินกับอันนี้เลย ซุปคักๆก่อน โอ้ย ออกแล้วอันนึง คือเต้นออกปะข่อยแถว ป้าหอมเด้ ปรุงรสแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เด้อหน้าตาของป่นจิหล่อของหมิวเด้อจ้า หอมปลาแดกเด้
บ่พอกับกระโตกเล็กเลยลูก
อาหารพื้นบ้านพี่น้องหากินตามฤดูกาลปีละเทื่อ นี่ ป๊าด กินสามมื้อกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ย หลายคนละนี่ มองข้าวเอา กินบ่เบิดเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เมี่ยงข้าว อืมสิได้ แซ่บ มาพี่น้องลงมือเลยบัดนี้บาย บายข้าวเดี๋ยวมันจังแซ่บป่นจิหล่อนี่ บายก็คือแบบซี่แหละจ้านี่ แบบนี้ นี่ เราก็จะกินแบบซี่จ้า อืม อืม อาหารเช้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ หน้ากับบ่ทันได้ล้าง ล้างแล้วแต่ว่าบ่ทันได้แต่ง ก็เลยสิเป็นหุดๆแบบนี้นะ อืม พี่น้องแค่เท้าไปสวยหนึ่งมาก็คือฮ้อน สองมาก็คือหมู่ไปคุดก่อนเฮาก็เลยได้ไปแต่เช้าพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเฮาไปสวยนี่จิตหล่อสิคุดฮูลงไปลึกๆอีก เพราะว่าเฮาไปแต่เช้านี่ เพิ่นยังสิบ่ลงลึกปานใดเฮาขุด บาทสองบาทก็เห็น โตน้อยอยู่บัดเพิ่นลงเลิกกับพี่ได้พี่น้องเอ้ย อืมกินโพโพรสคำใหญ่ๆ อาหารเฮาก็มีหลายอย่างขนาด ป่นปลา ทอดปลาป่นจิหล่อนี่ น้ำหวานตบท้าย <laughs> คุยก่อนจักบาท ก็ถึงแม่ความมันแซ่บ
ยุโยมากินกับเว้ยมัน ให้มัน
ก็ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามคลิปแล้วก็เบิ่งคลิปมิวจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหมิวสาวลาวแหน่เด้อจ้า อืมแซ่บ อิ่มแล้วแม่ จะไปไหน
นะ
เทื่อแรกของปีพี่น้องได้กินจิหล่อ ปีละเทื่อ มันน่ะนะ สงสัยพี่น้องที่มาเฮือนมอง จานของกินเรียนกันเลย มีทั้งน้ำหวานของหวานครับไป แล้วก็หมักม่วงพี่น้อง หมักม่วงไข่ซุป
อะไรกะทิ
กินไหมแม่น้ำหวานเนี่ยเอ้า
อยู่ไปแล้วเจ็บแขว
จะเอาถ่านใส่ตาหรือยังแม่
โยกว่า พูดไปว่า
ปลาแห้งบนอันปลาถึกมองเมื่อนั้นเลยนี่ตัวนี้ อืม พี่น้อง กะอิ่มแล้วเนาะตอนนี้ป่นจิหล่อเฮากันยังหลายหลายเพราะว่ากิน กินเบิดแต่อันเครื่องน้อยหนึ่งเพราะว่าหลายแห้งก็เลยกินบ่เบิดเอาไว้กิน เทื่อหน้าอีก ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหมิวสาวลาว ชาแนล ในเด้อจ้าบ๊ายบายกดติดตามให้ด้วย